พร้อมขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครมองหา CRV มือ 2 ค่ะ วันนี้นุชจัดรถเข้าใหม่สภาพพร้อมขายมาให้ชมแล้ว คันนี้ได้เป็นตัว CRV 2.4e นะคะขับ 2 Minor Change ปี 2021 สีบรอนซ์เงินใช้งานมือเดียวเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการค่ะ คุณพี่จ๋าเหลี่ยมสันตัวรถ โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะไมล์ใช้งานเพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้น กับราคาขายที่เพชรยนต์ 859,000 บาทภายในออปชั่นครบๆ จัดเต็มมาให้แล้วค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้จะเป็นยังไง น่าใช้แค่ไหนบ้างราคาคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะรับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอน ไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ อยู่ที่สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้มาอยู่กับนุชในช่อง นุชรถ SUV มือ 2 นะคะ กับนุชเพชรยนต์ที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะมีรถอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัว 7 ที่นั่งเลยกับ Honda CRV นะคะ 2.4e เป็นตัวขับ 2 Minor Change แล้วเรียบร้อย 7 ที่นั่งค่ะคันนี้ กับราคาขายอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ 859,000 บาทเท่านั้นเลยได้เป็นสีบรอนซ์เงิน สภาพตัวรถเกรด A พร้อมใช้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับก่อนหน้านี้มีการอัปเดตนะคะตอนรับเข้ามาให้ชมกันวันนี้พร้อมขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปรับสภาพแล้วเรียบร้อยค่ะ รายละเอียดน่าใช้งานขนาดไหนบ้างเดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะกับคลิปเต็มคันนี้ มาเริ่มดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆจ๋ารถปี 2021 ราคาขาย 859,000 บาท และที่สำคัญคันนี้ผ่อนต่อเดือนแบบโจทย์ฟรีดาวน์เลยนะคะผ่อนอยู่ที่ 14,600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆจ๋าผ่อนสบายๆได้เป็นตัว 7 ที่นั่งด้วยนะคะคันนี้ปีใหม่ด้วย ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 100,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยนะ ตัวนี้นะคะได้เป็นในส่วนของรายละเอียดกระจังหน้าสีดำและโครเมียมตัดนะคะ พร้อมโลโก้ Honda ที่อยู่สภาพเดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้เลย ไฟหน้านะคะเป็นแบบไฟ Full LED มาให้แล้วไฟ Daytime Running Light มีมาให้ด้วย ไฟตัดหมอกคันนี้ก็มีติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานค่ะโป่งซุ้มล้อนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาอยู่สภาพเดิมคันนี้เป็นรถใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นค่ะ คุณพี่จ๋าสวยการันตีนะคะ มาในส่วนของตัวกล้องเวลอสมีมาให้อีกด้วยสำหรับตัวนี้กล้องมองข้างนั่นเองนะคะ แล้วก็ออปชันเนี่ยเดิมโรงงานรอบคันแน่นอนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดแม็กคันนี้นะคะได้เป็นแม็กอลลอยสี two-tone นะคะอยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ ขอบ 17 นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆจ๋าอยู่สภาพที่น่าใช้งานเลยยางปี 2023 ภายในโป่งซุ้มล้อไม่มีพลิกคว่ำมาค่ะอยู่สภาพเดิมด้านข้าง ไม่มีริ้วรอยนะคะโดนเบียดหรือว่าโดนชนมาแน่นอนอยู่สภาพเดิมเลยสีเหลี่ยมสันตัวรถเดิมโรงงานนะคะมาพร้อมกระจกมองข้างนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้ว Lane Watch มีมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้กระจกด้านหน้า part เดิมรอบคัน part เดิมไม่มีริ้วรอยร้าวเลยสำหรับตัวกระจกนะคะมือเปิดนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าตัวด้านข้างสีเนี่ยนะคะไม่มีผิดเพี้ยนเลยสีเดิมโรงงานสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้ 7 ที่นั่งผ่อนเพียง 14,600 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่เนาะคันนี้สวยน่าใช้มากคุณพี่จ๋าเป็นรถใช้งานมือเดียวค่ะพี่ๆภายในคุมโทนด้วยสีดำนะคะมาพร้อมออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะและคันนี้นะคะได้เป็นรถนะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงรถของบริษัทนะต้องบอกเลยว่ารถหน่วยงานเนี่ยข้อดีนะคะคุณพี่จ๋าเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานเพราะฉะนั้นลูกค้าดูจากตัวบอดี้โครงสร้างเลยนะคะไม่มีช้ำเลยพี่จ๋านะคะตัวนี้นะคะเบาะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดตึงเดิมโรงงานเลยค่ะพี่จ๋าเรียบเนียนคอนโซลกลางนะคะมีที่วางแก้วมาให้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะเกียร์ออโต้จอทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะคะกล้องมองข้างมีมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะคันนี้สวยน่าใช้มากๆเลยเป็นตัว7ที่นั่งที่ผ่อนราคาดีมากๆเลยอยู่ที่ 14,000 บาทกับ 2.4e ค่ะคันนี้เป็นตัวขับ2ด้วยเนี่ยค่ะประหยัดน้ำมันนะสำหรับวิ่งทางไกลนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้สวยคุ้มมากๆคอนโซลหน้าค่ะอยู่สภาพเดิมพี่ๆนะคะไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะหรือว่าจะเป็นซอกประตูโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะไม่มีพลิกคว่ำมานะคะสภาพสวยแผงประตูด้านข้างเดิมอีกด้วยค่ะคันนี้นะคะเดิมๆด้วยนะเมคอาร์คน็อตแต่ละจุดนะคะอยู่สภาพเดิมไม่มีช้ำแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะมาลูบดูได้เลยสีด้านข้างตรงนี้นะคะไม่มีริ้วรอยนะคะการทำสีมานะคะนั่นก็แปลว่าตัวประตูไม่เคยมีการโดนเปลี่ยนมาแน่นอนภายในสวยสะอาดสะอ้านเดิมแบบนี้เลยค่ะพี่คุณพี่จ๋าคันนี้ได้ไปคุ้มมากๆเลยใช้งานมือเดียวแล้วเป็นปี 21 ด้วยนะคะซอกประตูค่ะคันนี้น็อตเดิมโรงงานเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมนะคะสติกเกอร์ต่างๆติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่สภาพที่สมบูรณ์ด้วยและในส่วนของรายละเอียดนะคะคันนี้แผ่นเพจสีดำนะคะอยู่สภาพเดิมค่ะคันนี้นะคะสวยๆเลยคุณพี่ใครตามหาอยู่นะคะกับรถ7ที่นั่งผ่อนเบาๆนะคะคันนี้ 14,600 บาทเท่านั้นรถใช้งานมือเดียวกับค่าย Honda นะคะ CRV ด้วยนะตัวใหม่ด้วยคันนี้ตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะปี 2021 เลยและในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังตัวเบาะคุณพี่จ๋าไม่เห็นริ้วรอยช้ำเลยนะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะนี่สวยเดิมพับเบาะลงได้ด้วยและห้องนี่นะคะลูกค้าดูจากถุงพลาสติกนะด้านหลังยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลย นะคะใหม่แค่ไหนคุณพี่จ๋าคันนี้สวยมากภายในนะคะสวยกริบเลยแอร์ตอนหลังมีมาให้ด้วยนะสำหรับตัวเบาะด้านหลังนะคะแล้วก็มีตรงนี้ห้วยอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งตัวนะคะมีมาให้แล้วภายในสวยเลยนะคะใครตามหาอยู่เนาะคันนี้นะคะน่าใช้มากปี 21 มือเดียวด้วยเนี่ยค่ะคุณพี่จ๋า CRV 2.4e นะคะโครงสร้างเดิมเลยนะคะซอกประตูนะหัวน็อตไม่มีริ้วรอยขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมโรงงานนะสวยกริบๆแบบนี้แผงประตูอยู่สภาพที่สมบูรณ์อีกด้วยนะคะตัวน็อตนะเมคอาร์คแต่ละจุดเดิมโรงงานด้วยนะคะพี่ๆจ๋านะนี่เห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับนะคะตัวซุ้มล้อนะคะคุณพี่โป่งซุ้มล้อนะเห็นได้ชัดเลยเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีริ้วรอยนะคะหรือว่าตัวแม็กไม่มีริ้วรอยเบียดฟุตบาทมานะคะอยู่สภาพสวยแม็กเดิมโรงงานนะคะกริบคุณพี่ใครตามหาอยู่นะคะกับ CRV ค่ะคันนี้7ที่นั่งนะคะปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแวะมาชมรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่ที่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้ขับ2นะคะเป็นตัวขับ2 7ที่นั่งราคา 859,000 บาทเท่านั้นผ่อนต่อเดือนแค่ 14,600 บาทตลอดอายุสัญญาเลยมารับชมกันต่อด้านหลังค่ะคันนี้ไฟท้ายแบบ LED อยู่สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยร้าวเลยนะคะคุณพี่จ๋าเดิมๆมาพร้อมนี่ มีโครเมียมตัดนะคะแล้วก็โลโก้สีโครเมียมอยู่สภาพเดิมเลยที่ปัดน้ำฝนเดิมกระจกหลังเดิมสปอยเลอร์หลังอยู่สภาพเดิมนะคะโลโก้ต่างๆ CRV อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ค่ะพี่ๆจ๋าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะและประตูด้านหลังไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะใช้งานแบบคุ้มๆกันไปเลยนะคันนี้ให้ดูกันชัดๆสคบมาอยู่ข้างหลังได้ยังไงนะคะปี 21 นะคะราคา 859,000 บาทนะคะเป็นตัว 7 ที่นั่งนะคุณพี่คันนี้นะคะแล้วก็เป็นรถใช้งานขับมาแค่มือเดียวเป็นรถหน่วยงานด้วยคันนี้นะคะภายในห้องผู้โดยสารกว้างๆเลยนะลูกค้าสังเกตเห็นเลยถุงพลาสติกไม่ได้แกะออกเลยค่ะสวยเดิมแบบนี้ภายในสะอาดสะอ้านเดิมนะคะและโครงสร้างเดิมด้วยนะคะดูจากตัวน็อตได้เลยไม่มีริ้วรอยการแกะไขนะคะน็อตเดิมๆนะคะนี่น็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานค่ะไม่มีริ้วรอยการแกะไขมานะคะแล้วก็น็อตเดิมนะแล้วก็ไฟท้ายด้านหลังนะคะไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเลยพี่ๆจ๋าอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรติดต่อมาได้เลยนะคันนี้ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะด้านข้างนะเหลี่ยมสันนะเห็นได้ชัดตัวสีเดิมสวยๆกริบๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋านี่นะคะสีเดิมนะคะแล้วก็โป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันเห็นได้ชัดเลยนะคะตัวสีเบาบางเดิมโรงงานนะคะพี่ๆมาเดี๋ยวมารับชมกันต่อนะคะภายในห้องผู้โดยสารกว้างมากนะคะนั่งสบายๆเลยเนาะแล้วก็แอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วซอกประตูนะคะทั้ง4บานน็อตนะคะแทบจะไม่เห็นริ้วรอยการแกะไขกันเลยเนาะน็อตเดิมโรงงานค่ะสเปคเดิมแบบนี้สวยๆภายในกว้างสะอาดสะอ้านสวยๆเลยคันนี้นะคะเดี๋ยวหลังปล่อยรถเรามีการสปาให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบเนี่ยเพราะฉะนั้น ตัวนี้นะคะเนี่ยตอนนี้สภาพตอนนี้นะคะยังจะไม่ได้ปล่อยให้ลูกค้านะ ลูกค้าหลายท่านบอกว่าปล่อยสภาพนี้หรอไม่ค่ะคุณพี่จ๋าเตรียมปล่อยปรับสภาพเสร็จจริงนะคะ แต่ว่าเราจะมีการสปาให้อีกรอบนึงเนาะบอกแบบบางทีเนี่ยที่เห็นอยู่นะคะ ลูกค้าอาจจะมาดูรถมาลองขับนะคะ ก็เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ใหม่นะคะ แล้วก็เสาบีนะเห็นได้ชัดเลยพี่ๆนี่นะคะน็อตเดิมนะคะเมคอาร์คสติกเกอร์ต่างๆ มีตั้งให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่นะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพเดิม push start มีมาให้แบบครบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้นิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรมาให้ดูกันบ้างนะอ่ะ สตาร์ทเครื่องเลย push start ค่ะคันนี้นะคะ กุญแจมีกุญแจสำรองให้ด้วยนะ1ดอกนะคะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมาลูกค้าสังเกตเห็นเลขไมล์เลย 178 กิโลไมล์แท้ด้วยพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมรับสายวางสายมีมาให้สั่งงานด้วยเสียง หุ้มด้วยหนังไม่มีช้ำเลย มาพร้อมจอนะคะ touch screen นะคะ กล้องถอยหลัง กล้องมองข้างมีมาให้นะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้คันนี้นะคะบลูทูธต่างๆ มีมาให้แอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้สภาพสมบูรณ์จากโรงงานแบบนี้นะคะใช้งานมาแค่มือเดียวเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการด้วยคันนี้นะคะข้อดีอย่างที่แจ้งเลย เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานพี่ๆได้ไปคันนี้คุ้มแน่นอนค่ะนี่คอนโซลหน้าไม่มีช้ำเลยนะคะพี่ๆจ๋าอยู่สภาพเดิมนะเบาะด้านข้างเห็นได้ชัดเลย ตึงเป๊ะเดิมโรงงานค่ะพี่ๆไม่มีริ้วรอยช้ำเลยนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มมากๆ และสำหรับใครมองหา CRV มือ2นะคะนุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลย 7 ที่นั่งราคาเบา ผ่อนต่อเดือนแค่ 14,600 บาทเท่านั้นเองนะคะ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษตอนนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 2.49%ค่ะเหลี่ยมสันอยู่สภาพเดิมสวยๆ โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมค่ะ นี่ไฟหน้าเป็นแบบไฟ Full LED ไฟ daytime มีมาให้แบบครบๆเลยค่ะพี่ๆจ๋าสนใจเดียเพิ่มเติมนะคะ โทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยคุณพี่จ๋าเป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะคันหน้าเดิมนะคะรอย QC ต่างๆนะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่มีการโดนชนหน้ามาสติกเกอร์ต่างๆเนาะมีมาให้สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยพี่ๆจ๋าคันหน้าเมคอาร์คนะคะเดิมหัวน็อตนะ แต่ละจุดนะคะน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะคะ รอยกลมเมคอาร์คเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้แล้วนะและสำหรับใครมองหาอยู่เนี่ยนะคะ CRV มือ2นะคะเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยน็อตเดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋าไม่มีริ้วรอยช้ำกันเลยนะคะ และนี่คือรายละเอียดรอบคันนะคะ กับเจ้า CRV มือ 2 ของเราบอกเลยว่ารับเข้ามาสภาพเกรด A รอบคันนะคะ และสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะรถ 7 ที่นั่งผ่อนเบาๆนะคะ แนะนำได้เลยคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือก CRV มือ 2 นะคะ 2.4e นะคะ เป็นตัว Minor Change ขับ 2 ค่ะ คันนี้ปี 2021 ราคาขายที่เพชรยนต์นะคะ 859,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ 14,600 บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษตอนนี้อยู่ที่ 2.49% นะคะและสำหรับวันนี้ฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ